หมอธีระวัฒน์เผยโควิดอาจหลุดจากห้องแล็บในสหรัฐ เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม นายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑา หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ได้โพสต์ข้อมูลโควิด สิบเก้า ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก โดยระบุว่า โควิดจนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานว่ามาจากธรรมชาติ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง หลักฐานทั้งหมดบ่งไปในทางว่าน่าจะหลุดออกมาจากห้องแลบ หนึ่ง รายงานจากคณะกรรมการแลนเซ็ตวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสอง ประธานคณะกรรมการคือศาสตราจารย์ เจฟฟรีย์ และนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงอื่นๆ สรุปว่ามีการปกปิดข้อมูลไม่โปร่งใสตั้งแต่ต้น และไม่มีหลักฐานชัดเจนใดๆสนับสนุนการกำเนิดจากธรรมชาติ สอง รายงานจากรัฐสภาสหรัฐ ปลายเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ระบุว่าน่าจะเกิดจากการศึกษาวิจัย และหลุดจากห้องปฏิบัติการจากอู่ฮั่นด้วยข้อมูลมากกว่า สองร้อย ชิ้น สาม การศึกษาวิจัยเป็นความร่วมมือของสหรัฐกับอู่ฮั่นผ่านทางองค์กร Eco Health Alliance โดยได้การสนับสนุนจากสหรัฐเอง สี่ ความร่วมมือดังกล่าวกับอู่ฮั่นยังคงมีตลอดจนกระทั่งถึงปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีการให้ทุนจากสหรัฐต่อหลายพันล้านเหรียญในการเก็บตัวอย่างไวรัสจากสัตว์ป่าและค้างคาวทั่วโลก รวมกระทั่งถึงประเทศไทย มาเลเซีย และประเทศอื่นๆในเอเชีย โดยมีจุดประสงค์ที่จะทำการตัดต่อพันธุกรรม เพื่อดูว่าจะเข้ามนุษย์ได้ดีหรือไม่ และการเกิดโรครุนแรงได้หรือไม่ ทั้งไวรัสโควิด โคโรนาไวรัส ไวรัสนิปา ฮินดรา และไวรัสไข้เลือดออก และมีห้องปฏิบัติการชั้นนำร่วมจากสหรัฐ และในเอเชียร่วมด้วย ห้า หนังสือพิมพ์จำหน่ายทั่วโลกเปิดเผยข้อมูลการกำเนิดไวรัสโควิดตามรูป หก มีความพยายามที่จะเปลี่ยนประเด็นว่าเป็นข่าวโคมลอยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน โดยองค์กรที่ได้ทุนวิจัย ข้อมูลทั้งหลายสามารถสืบค้นได้จากหลักฐานในวารสารแลนเซ็ต ข้อมูลที่เผยแพร่จากรัฐสภาสหรัฐสู่สาธารณชน และสามารถสืบค้นได้จากการให้สัมภาษณ์ของศาสตราจารย์เจฟฟรีย์ทาง YouTube และหนังสือพิมพ์ที่ตีพิมพ์ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee ดอท คอม ขอบคุณค่ะ